โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั่นก็จะเป็นวันที่สองแล้วที่จะเป็นเนื้อเรื่องของ quest เรื่องราวบนเกาะ Tsurumi ซึ่งเรื่องราวในวันนี้จะมาในชื่อว่าฟังโน้ตอ๊อกเทฟของ Maushiro ที่จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากคราวที่แล้วที่เราไปตามหา Maushiro แต่มันกลับหายไปซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรและมีกลไกปริศนาอะไรบ้างก็มาติดตามรับฟังกันได้เลยโดยเริ่มแรกนั้นเราจะกลับมาหาคุณซูมิดะ ซึ่งเธอในตอนนี้นั้นได้รวบรวมผู้คนเหล่าคนที่เธอเคยรับจ้างให้ไปตามหา Maushiro ที่เกาะ Tsurumi เพื่อนำทุกคนมาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเกี่ยวกับ Maushiro ที่หายไปซึ่งนั่นก็จะประกอบด้วยริวจิหนุ่มนักสืบประจำสำนักบังโกะที่จะมาพร้อมกับซังโกะประธานร้านสารพัดรับจ้างสืบพร้อมกับนักผจญภัยโลออลผู้ลืมไดอารี่ โดยทุกคนนั้นต่างก็เป็นคนที่รับคำขอของคุณซูมิดะที่เข้าไปตามหา Maushiro ในเกาะ Tsurumi ซึ่งทุกคนก็ได้บอกว่าได้เอา Maushiro ออกมาแล้วจริงๆแต่มันกลับหายไปเมื่อตอนมาถึงที่นี่และแถมยังเจอเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นบริเวณเกาะอีกด้วยนั่นก็คือพวกเขาได้พบกับเด็กปริศนาคนหนึ่งที่ตรงบริเวณทางเข้าเกาะซึ่งเด็กคนนั้นก็คือลูนั่นเองแต่ซังโกะก็ได้เล่าว่าอารยธรรมของเกาะ Tsurumi นั้นได้ถูกทำลายลงไปเมื่อหลายพันก่อนอย่างสิ้นเชิงอารยธรรมเหล่านั้นถูกทำลายโดยทันเดอร์เบิร์ด ซึ่งการที่เราเจอชาวเมืองที่ยังอยู่บนเกาะนั้นถือเป็นเรื่องแปลกและลึกลับเป็นอย่างมากซึ่งสุดท้ายแล้วตัวของเรานั้นก็ไม่ได้ข้อสรุปทำให้ตัวของซูมิดะนั้นคิดจะยกเลิกคำขอในการตามหา Maushiro ซึ่ง quest ก็จบลงแค่นี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้เราเล่นเฉยๆแหละซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับไปที่เกาะ Tsurumi อีกรอบเพื่อตามหา Maushiro และสืบหาความจริง โดยตัวของเรานั้นก็จะเดินทางกลับไปยังเกาะ Tsurumi ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเกาะนั้นถูกปกคลุมไปด้วยหมอกทั้งเกาะเลยซึ่งเราก็จะต้องไปเริ่มตรงทางเข้าเหมือนเดิม โดยเมื่อเราเดินทางมาถึงทางเข้าแล้วหมอกที่ปกคลุมอยู่ก็จะหายไปซึ่งการเข้าประตูนี้ไปก็เปรียบเสมือนกับการเข้าเขตแดนอย่างเช่นเดียวกับการลอดผ่านโทริอิเป็นเขตแดนลึกลับที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้จะเป็นการบอกโดยนัยๆว่าดินแดนที่เราเข้ามาในตอนนี้นั้นอาจจะไม่ใช่ดินแดนตามที่เราเห็นจริงๆซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับน้องลูอีกเช่นเดิมซึ่งตัวของน้องเขาดีใจเป็นอย่างมากที่เราและไพมอนกลับมาหาเขาไม่เหมือนกับคนที่มาก่อนหน้านั้นริวจิกับโรนัลนั่นเองโดยเราก็จะเล่าเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ฟังเรื่องที่มาชิโร่หายไปอย่างลึกลับแต่น้องลูก็จะสัมผัสได้ว่ามาชิโร่ที่แท้จริงนั้นก็อยู่กับตัวเรานั่นเองโดยน้องเขาจะเล่าว่าในสมัยก่อนนกทันเดอร์เบิร์ดนั้นได้สร้างม่านมาปกป้องเกาะ Tsurumi ไว้ซึ่งนั่นทำให้ผู้คนที่อยู่ภายในเกาะแห่งนี้ต่างมองไม่เห็นดวงตะวันและดวงเดือนและพลัดหลงกันในทะเลหมอกโดยนักบวชในสมัยก่อนนั้นได้คิดค้นวิธีการที่จะทำให้ผู้คนนั้นไม่หลงทางบนเกาะนั่นก็คือใช้ขนของนกทันเดอร์เบิร์ดมาเป่าส่งเสียงเพื่อระบุตำแหน่งกันและกันและต่อมานิยมใช้การเป่าเศษใบไม้แทนก็เป็นศิลปะการเป่าใบไม้เพื่อส่งเสียงนั่นเองซึ่งจะทำให้เรารู้ว่า Maushiro ที่แท้จริงนั้นก็คือขนของนกทันเดอร์เบิร์ดนั่นเองซึ่งพลังที่น้องลูสัมผัสได้จากเรานั้นก็เป็นเพราะว่าเรามีขนนกทันเดอร์เบิร์ดอยู่ในตัวในตอนที่เราไปปราบนกยักษ์บนเกาะเซไล และได้เก็บขนนกปริศนาตรงบริเวณนั้นมาด้วย ซึ่งเมื่อเราเอามันออกมาดู ก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น โดยขนนกที่เราเก็บมานั้นก็เกิดการเรืองแสงขึ้น โดยนี่ก็คือ Maushiro ดั้งเดิมที่แท้จริง แต่เราก็ยังไม่สามารถเอาไปให้คุณซูมิดะได้ เราจึงต้องตามหา Maushiro ที่มนุษย์สร้างขึ้นขึ้นมาแทน เพื่อนำกลับไปให้คุณซูมิดะ แต่ Maushiro ต้นแบบที่ทำมาจากขนนกนั้น จะมีพลังงานธาตุพิเศษบางอย่าง ที่จะสามารถใช้ไปเชื่อมต่อกลไกได้ จะเป็นยังไงนั้นเราก็ไปลองใช้กันเลย ซึ่งขนนกที่เราได้มานั้นก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋า จะเป็นไอเทมที่กดใช้ได้กับรูปปั้นนกฮูก ทันเดอร์เบิร์ดกลายเป็นนกฮูกไปละ เราก็ต้องไปกดใช้บริเวณใกล้เคียงรูปปั้น จะทำให้มีบางอย่างปรากฏออกมา อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานที่และกลไกบริเวณนั้น โดยในจุดนี้ที่เราเจอนั้นจะเป็นภาพมายา ที่จะเป็นวิญญาณคล้ายกับหนูน้อยดัสกี้มิงที่อยู่ที่หวังชูอิน ซึ่งเรานั้นก็จะเข้าไปคุยกับภาพมายา ซึ่งนั่นก็คือคามะที่เราเจอในครั้งที่แล้วนั่นเอง โดยภาพมายาเหล่านี้จะเป็นภาพมายาที่เป็นเรื่องเล่าในอดีต ซึ่งเป็นตอนที่คามะนั้นกำลังฝัง Maushiro ไว้ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เขากำลังรำลึกถึงใครบางคน ก่อนที่เขาจะออกไปจากเกาะแห่งนี้ ซึ่งหลังจากที่เราฟังเรื่องราวของเขาที่เป็นภาพมายาเสร็จ เราก็จะไปยังลานพิธีกรรมอีกเช่นเดิม ซึ่งตัวของลูนั้นจะบอกว่าให้เราไปก่อนเลย โดยตัวของเขานั้นได้นัดกับเพื่อนของเขาไว้ นั่นก็คือคาปัตคีอ่านงี้เปล่านะ ไป Google อ่านให้ฟังหน่อย
Kapatser, Kapatser.
คาปาชี
ก็จบกันไปกับ Google เราก็จะต้องเดินทางต่อไปยังลานพิธี เพื่อเข้าร่วมพิธีกรรมของชาวบ้าน โดยก่อนที่เราจะไปนั้นเราจะขุด Maushiro ขึ้นมาก่อน เพื่อเอา Maushiro อันนี้ไปให้คุณซูมิดะ และหลังจากนั้นเราค่อยไปที่ลานพิธี ซึ่งเมื่อเราเดินทางมาถึงลานพิธีแล้ว เราก็จะเจอคนที่คราวที่แล้วหายไป โดยเราก็จะเข้าไปฟังว่าพวกเขาคุยอะไรกันบ้าง โดยชายหญิงชรานั้นก็จะพูดเกี่ยวกับคามาที่ออกจากเกาะนี้ไป ซึ่งเขานั้นได้ออกนอกเกาะตามซาโยะไป ซึ่งต่อมาก็จะเป็นการพูดคุยของเด็กๆ ที่เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อไพมอนทักเด็กๆสองคนนั้นไป ทั้งคู่นั้นไม่มีการตอบรับและยังคุยกันต่อ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ โดยเด็กๆเหล่านี้จะพูดถึงภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในซากของโบราณสถานที่เราไปสำรวจในคราวที่แล้ว ซึ่งจะพูดถึงของที่ดูกลมๆ หรือดาวที่เป็นแฉกบนภูเขา ซึ่งนั่นทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อก่อนนั้น ดินแดนเกาะ Tsurumi แห่งนี้ ยังสามารถมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวบนฟ้าได้ และสุดท้ายเราก็จะมาฟังเรื่องราวของมาตะที่เป็นนักบวชที่เขากำลังเตรียมพิธีกรรมครั้งนี้ขึ้น โดยเขาจะบอกว่าลูลูกชายของเขานั้นเป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับความรักจากเธอ เธอในที่นี้ก็คือนกทันเดอร์เบิร์ดนั่นเอง ซึ่งในวันนี้แหละก็จะเป็นวันพิธีกรรม ซึ่งตอนนี้ทางของนักบวชนั้นต้องรีบตามหาลูเพื่อกลับมาทำพิธีกรรม ซึ่งขอ spoil เล็กๆน้อยๆละกัน จะเป็น spoil ที่ได้มาจาก Artifact Thunder Fury พิธีกรรมนี้ก็คือการบูชายัญให้กับนกทันเดอร์เบิร์ด ซึ่งตัวเอกในตอนนี้เรายังไม่รู้นะ มีแค่เราที่เป็นผู้เล่นที่รู้เรื่องราวโดยหลังจากนั้นเราก็จะออกไปตามหาน้องลูตามสถานที่ต่างๆที่น้องเขาชอบไป ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะไปนั่นคือบริเวณชายหาดที่จะอยู่ด้านล่างของลานพิธีนั่นเลย โดยในจุดนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องและปริศนา puzzle จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย โดยเมื่อเรามาถึงนั้นเราก็ต้องกดใช้ขนนกใกล้รูปปั้น ซึ่งจะปรากฏภาพมายาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพมายานั้นจะเป็นภาพมายาของอีเปที่กำลังคุยกับใครบางคนอยู่ ซึ่งนั่นก็คือน้องลูนั่นเอง แต่นี่ก็เป็นเพียงภาพในอดีต เป็นเรื่องราวที่อีเปกำลังคุยกับน้องลูทำให้เราได้รู้ว่าน้องลูนั้นชอบร้องเพลงเป็นอย่างมาก แถมยังชอบการตกปลาอีกด้วย และทั้งคู่จะคุยเรื่องอักษรรูนโบราณ แต่ภาพมายานั้นก็ตัดหายไปก่อน ซึ่งนั่นก็จะเป็นหน้าที่เราที่จะต้องตามหาเอาเอง โดยเราจะสังเกตได้ว่าที่หินนั้นมีการสลักอักษรโบราณไว้ ซึ่งขั้นแรกเราต้องกดขนนกก่อน ก็จะมีซีรีธาตุไฟฟ้าปรากฏขึ้นมาบริเวณรูปปั้นนกฮูก ทันเดอร์เบิร์ดกลายเป็นนกฮูกอีกละ โดยเรานั้นก็ต้องไล่ตามซีรีนั้นไปจนถึงที่หมาย ซึ่งเรานั้นก็ไล่ตามกันไปเลย โดยเมื่อเราไล่ตามมาถึงที่หมายแล้วจะมีรูปปั้นนก เราก็ต้องกดขนนกอีกรอบ เพื่อให้รูปปั้นนกตรงนี้ฉายแสงขึ้นมา เพื่อเป็นคำใบ้ไปแก้กลไกหินนั่นเอง โดยเมื่อเรากดใช้ขนนกแล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์อักษรปรากฏขึ้นบนกำแพง ซึ่งเราก็ต้องจำอักษรพวกนี้ ไปยิงกลไกหินตรงบริเวณก่อนหน้านี้ ตามตัวอักษรนี้เลย ซึ่งจะเป็นการเรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะ ซึ่งลำดับการยิงก็จะตามนี้เลย โดยตัวของผมนั้นใช้ตัวละครธาตุไฟฟ้า ในการยิงไปที่หิน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าใช้ตัวละครธาตุอื่นได้ไหม ก็ลองไปทำดูได้เลย และเมื่อเราแก้ไขปริศนาเสร็จหมดแล้วก็จะมีภาพมายาปรากฏขึ้นมาต่อ ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าอักษรโบราณเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับพลังงานธาตุ ก็จะจบไปในส่วนของกลไกตรงนี้ โดยเราก็จะออกเดินทางไปยังจุดต่อไป เพราะเราจะรู้แล้วว่าน้องลูไม่ได้อยู่ที่นี่ โดยจุดต่อไปนั้นจะเดินทางไปยังตอนบนซ้ายของเกาะ ซึ่งเมื่อเราเดินทางมาถึงบริเวณที่คาดว่าน้องลูจะอยู่แล้ว เราก็จะเจอกับวงหินปริศนา ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีรูปปั้นนกทันเดอร์เบิร์ดอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราก็ต้องกดใช้ขนนกเพื่อเริ่มกลไกและฉายภาพมายา โดยภาพมายาในคราวนี้จะฉายเป็นคามะและซาโยะ โดยทั้งคู่นั้นก็ได้เดินทางมาเก็บหอย เพื่อนำไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งบางอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้บอกไว้ ซึ่งนั่นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของความลับไป เรามาแก้กลไกหินกันดีกว่า ซึ่งปริศนาหินตรงนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ถ้าเราเข้าใจ โดยเรานั้นจะต้องนำหินเลื่อนเข้าให้ตรงจุด ให้สัญลักษณ์บนก้อนหินตรงกับสัญลักษณ์บนพื้น ซึ่งเราก็ต้องทำอย่างนี้ทั้งหมด ห้า อัน โดยแนวทางการเลื่อนก็ประมาณนี้เลย โดยผมจะเลื่อนเส้นสีแดงกับสีเหลืองก่อน เพราะตอนนี้นั้นมันยังขวางอันอื่นอยู่ เสร็จแล้วค่อยไปเคลื่อนหินเส้น น้ำเงินเขียวม่วง ก็จะเป็นอันเสร็จในกลไกตรงนี้ ก็ลองมาดูกันเลย โดยหินแต่ละหินนั้นจะมีเส้นทางเลือกให้สองอัน เราก็มองดูว่าอยากให้มันไปทางสัญลักษณ์ไหน เราก็เลือกเพื่อแก้กลไกได้เลย ซึ่งหลังจากที่เราแก้กลไกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีภาพมายาฉายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวของซาโยะที่กำลังชักชวนน้องลูนั้นออกไปผจญภัยในโลกภายนอกด้วยกัน เพราะตัวของเธอนั้นอยากออกไปดูโลกภายนอกบ้าง โลกที่ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าและมีพระอาทิตย์และดวงดาว ซึ่งเราก็จะรู้ดีว่าลูนั้นไม่ได้ออกไปจากเกาะแห่งนี้ ตัวของซาโยะนั้นเธอนั้นจะออกไปเพียงคนเดียว โดยที่คามะนั้นไม่ได้ไปด้วย เพราะเขานั้นเลือกที่จะอยู่เกาะแห่งนี้ซะมากกว่า ซึ่งหลังจากที่เราเคลียร์ตรงนี้แล้ว ก็เป็นอันเสร็จในกลไกตรงนี้ เราก็จะออกตามหาน้องลูต่อไปในยังที่สุดท้าย โดยสถานที่ต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางซ้ายของเกาะ ที่จะเป็นที่ราบอาอุตาคุ ที่เราจะต้องไปตามหาน้องลูบริเวณนั้น โดยเมื่อเรามาถึงพื้นที่แห่งนี้แล้ว เราจะสังเกตได้ว่าพื้นที่แห่งนี้จะมีหมอกลงที่หนาจัดเป็นอย่างมาก เราไม่สามารถเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ เพราะมันจะทำให้เราหลงภายในหมอก เรานั้นจะต้องเดินตามตะเกียงธาตุไฟฟ้า เพื่อคอยเป็นแสงสว่างให้กับเรา เพราะถ้าหากเราไม่ทำเช่นนั้นแล้ว เราก็จะหลงอยู่ในหมอกและถูกวับกลับไปจุดเริ่มต้น โดยเราจะค่อยๆเดินตามตะเกียงธาตุไฟฟ้าเข้าไป พร้อมกับคอยใส่พลังงานธาตุไฟฟ้าให้กับตะเกียง โดยเมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วก็จะเจอกับรูปปั้นนกอีกเช่นเดิม โดยเมื่อกดใช้ขนนกในคราวนี้นั้น ก็จะแสดงภาพมายาของน้องลูขึ้นมา ซึ่งภาพมายานี้จะเป็นเรื่องราวของน้องลูในอดีต ซึ่งตัวของน้องเขานั้นได้เข้ามาร้องเพลงในสถานที่แห่งนี้ เพราะตัวของน้องคิดว่าสถานที่นี้คงไม่มีใครอยู่แน่นอน หลังจากนั้นน้องเขาก็หายไป ซึ่งเราก็ต้องตามหาเบาะแสต่อไป โดยตัวของเรานั้นจะเดินไปยังโขดหินตรงบริเวณด้านหน้า ซึ่งในตรงนี้ก็จะเป็นกลไกบางอย่าง ที่เราจะต้องนำหินที่หายไป กลับมาวางไว้ยังที่ที่เดิม ซึ่งวิธีการการตามหาหินที่หายไปนั้นก็คือ ให้เรากดใช้ขนนกบริเวณรูปปั้นนก ก็จะปรากฏซีรีขึ้นมาสามตัว ให้เราตามมันไปแต่ละตัวก็จะเจอกับหินที่หายไป ซึ่งในอันนี้ผมเอาตัวตรงกลางก่อน โดยการตามซีรีนั้นเราต้องคอยดูว่าหมอกตรงนั้นหนาไหม เพื่อป้องกันการหลงในแมปนี้จะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ และเมื่อเราตามซีรีจนมาถึงหินแล้ว เราก็สามารถกดเก็บหินได้เลย ซึ่งซีรีก็จะลอยกลับไปยังที่เดิม โดยต่อไปเราก็จะไปตามหาอันที่สองกัน ซึ่งอันที่สองที่ผมตามหาก็คือซีเรียนทางซ้าย ซึ่งเรานั้นก็ต้องระวังหลงในหมอกกันด้วยล่ะ จะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่เพราะมันไกลไกล โดยตำแหน่งหินอันที่สามนั้นให้ซีรีทางขวานำไป โดยเมื่อเราเก็บหินทั้งสามอันครบแล้ว เราก็จะนำหินทั้งหมดกลับไปวางในตำแหน่งเดิม แล้วเมื่อเราวางตำแหน่งทั้งหมดครบแล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์ปรากฏขึ้นมาตรงแท่นหินตรงกลาง ซึ่งหลังจากนั้นให้เรายิงตามลำดับจากบนไปล่าง ก็จะเป็นอันเสร็จกลไกในตรงบริเวณนี้ ซึ่งหลังจากที่จบแล้วก็จะมีภาพมายาปรากฏขึ้นมา นั่นก็คือภาพของน้องลูกำลังคุยกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งนั่นเราก็จะสามารถเดาได้ว่าก็คือนกทันเดอร์เบิร์ดนั่นเอง แต่ภาพมายาเหล่านั้นก็หายไปซะก่อน เราจึงจะเดินทางกลับไปยังลานพิธี เพื่อเสาะหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยเมื่อเรามาถึงยังลานพิธีนั้น เราก็จะพบสิ่งแปลกๆบางอย่างเช่นเคย โดยเรานั้นก็จะพบว่าผู้คนที่อยู่ที่นี่นั้นต่างหายกันไปอีกแล้ว ซึ่งไพมอนนั้นก็คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นพวกบาเกตทานุกิที่คอยแกล้งเราก็ได้ และตัวของเรานั้นก็จะสงสัยว่าเวลาในสถานที่นี้นั้นมีการเดินที่แปลกๆ เหมือนว่าเวลาในที่นี้จะไม่สัมพันธ์กับเวลาทางด้านนอก และผู้คนหรือชาวบ้านในที่นี้นั้นจะไม่สนใจในตอนที่เราเข้าไปพูดด้วย เรากลับเป็นเพียงแค่ภาพฉายของภาพมายาเท่านั้นเลย และรวมไปถึงปริศนาของคามะที่มีทั้งชื่อและหน้าตาคล้ายกับในภาพมายาเลยซึ่งตัวตนของเขานั้นจะเป็นใครก็ยังเป็นปริศนาอยู่ ซึ่งต้องรอดูว่าเรื่องจะเฉลยเป็นอย่างไร แต่ในตอนนี้นั้นเราจะกลับไปหาคุณซูมิดะ เพื่อมอบ Maushiro ที่ได้มาให้กับเธอ โดยก่อนหน้านั้นเราก็จะเช็คว่า Maushiro นั้นไม่ได้หายไปจริงๆไหม ซึ่งนั้นก็ปรากฏว่าไม่ได้หายแหละ จะทำให้มันตื่นเต้นทำไม และจากนั้นเราก็นำ Maushiro ที่ได้มานำไปส่งมอบให้กับคุณซูมิดะ เพื่อให้ได้ค่าตอบแทนและเป็นการปิดจ็อบ แต่ดูเหมือนว่าซูมิดะนั้นจะยังไม่พอใจ ว่าเธอคิดว่าเป็นสิ่งที่ได้มาอย่างง่าย ผมก็จะบอกให้เธอสามคำเลยว่า ส้นตึ๊ดเถอะ ส้นสูงแหละ มีการเซ็นเซอร์ให้ด้วย โดยหลังจากนี้ก็จะเป็นการโม้เรื่องราวของคุณซูมิดะ ข้ามๆมาแล้วกันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีเรื่องสำคัญบางส่วนก็คือ เธอนั้นก็อยากจะรู้เรื่องราวข้อมูลของเกาะนี้ให้มากขึ้นกว่านี้อีกเพื่อมาแต่งนิยายของเธอ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อเรื่องในวันต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้องรอติดตามดู ซึ่ง quest ในส่วนของวันที่สองนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ ถ้ามีเรื่องราวตรงไหนที่ผมตกหล่นไป หรือสรุปตรงไหนที่ไม่เข้าใจ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้จะมีคลิปสรุปเนื้อเรื่องทีเดียวหลังจากการเล่น quest ทั้งหมด วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า